ก็เรามีสุนัขนะคะที่ได้รับการอนุญาตให้ใช้ได้เพราะว่าเป็นการนำเขามาตรวจร่างกายเป็นประจำด้วยการอัลตราซาวด์ช่องท้องนะคะเรามีสุนัขของ shelter ที่นี่เราจะให้ยาสลบแบบดมยาสลบนะคะแล้วก็ให้ผู้เข้าร่วมสัมมนาค่ะได้ฝึกปฏิบัติเต็มที่โดยที่ไม่ต้องมีการจับบังคับก็จะได้ทำครบทุกคนนะคะ พร้อมมากนะคะสำหรับการจัดสัมมนาครั้งนี้เพราะว่ามีบุคลากรที่เรียกว่าชำนาญในการอัลตราซาวด์แล้วก็ในการสอนด้วยนะคะก็จะมีบุคลากรที่เป็นวิทยากรหลักทั้งสามท่านนะคะก็จะมีอาจารย์สมเกียรติมีคุณหมอแอมคุณหมอปอนะคะที่จะเข้าเป็นวิทยากรหลักในครั้งนี้แล้วก็จะลงมือสอนด้วยตัวเองด้วยแล้วก็จะมีวิทยากรผู้ช่วยอีกสองท่านทุกท่านก็จะเป็นผู้ที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับการอัลตราซาวด์ช่องท้องมาทั้งหมดค่ะ ก็ถือว่าเราได้ร่วมมือจากภายนอกนะคะนอกจากเฉพาะหน่วยงานในคณะหรือว่าหน่วยงานต่างมหาลัยเราก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะที่ทางคณะเราจะได้มีความร่วมมือเพิ่มขึ้นในเรื่องของการจัดสัมมนาเชิงปฏิบัติการเพื่อที่จะเผยแพร่เรื่องของความรู้แล้วก็ทักษะในการใช้อัลตราซาวด์ในการวินิจฉัยให้มากขึ้นค่ะให้กับสัตวแพทย์ที่ทั่วประเทศไทย ก็ปัจจุบันเนี่ยอัลตราซาวด์เราเข้าถึงได้มากขึ้นนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นเครื่องมือที่แทบจะทุกโรงพยาบาลที่ที่มีขนาดค่อนข้างจะใหญ่หน่อยก็จะต้องเป็น อุปกรณ์ที่ต้องมีอีกอันนึงที่ควรจะต้องมีการพัฒนาเพิ่มขึ้นในวงกว้างเนี่ยก็คือเรื่องของทักษะ แล้วก็วิธีการในการใช้อัลตราซาวด์เพื่อวินิจฉัยให้ถูกต้องค่ะ เรื่องของเทคนิคแล้วก็วิธีการใช้อะค่ะแล้วก็วิธีการอ่านผลเพื่อการวินิจฉัยอันนี้ยังเป็นเรื่องที่มีความท้าทายอยู่เพราะว่ามีผู้รู้ด้านนี้เนี่ยยังค่อนข้างที่จะจำกัดนะคะถ้าเกิดว่ามีผู้รู้ตรงนี้เพิ่มมากขึ้นมันก็จะเป็นผลดีในเรื่องของคุณภาพการวินิจฉัยแล้วก็นำไปสู่การรักษาที่มีประสิทธิภาพแล้วก็ทันท่วงทีได้ด้วยนะคะ งานนี้เรามีวิทยากรที่มีประสบการณ์สูงในเรื่องของการทำอัลตราซาวด์ช่องท้อง มีสถานที่ฝึกปฏิบัติ ระหว่างที่ฝึกปฏิบัติก็จะมีคุณหมอที่คอยเฝ้าดูระดับการสลบของสุนัขที่จะให้ฝึกก็ค่อนข้าง safe แล้วก็จะได้ทำได้เต็มที่นะคะ อันนี้ถือว่าคุ้มมากๆ ถ้าเกิดว่าได้เข้าร่วมฝึกปฏิบัติในส่วนของที่เป็นเชิงปฏิบัติการนะคะ มูลนิธิประสุอาทรนะคะ เราก็เพิ่งจะจัดตั้งนะคะ ตอนนี้กิจกรรมที่ดำเนินงานที่ในเรื่องของการจัดเวิร์กช็อปอบรมเชิงปฏิบัติการเนี่ยก็จัดกับบริษัท Merge เป็นที่แรก ถัดๆไปเราก็มีโครงการเรื่องของ training ภายในโรงพยาบาลด้วยนะคะ อีกสักพักหนึ่งน่าจะมีการ launch ในเรื่องของโปรแกรมฝึกปฏิบัตินะคะ